สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว ไหนวันนี้เรามาดูกันค่ะว่า วันนี้ใครมาเยี่ยม เยี่ยมเยือน เยี่ยมเยียนในในบ้านเราเนาะ สตางค์สตางค์ไม่เอาลูก พอดีวันนี้แม่กิ่งเปิดประตูให้ให้ออกมาหากันนะคะ ให้เข้ามาเล่นด้วยกัน อันนี้ทองกวาว อันนี้ทองสร้อย ทองสร้อยกำลังสำรวจอยู่นะคะ แล้วก็สตังของเราตั้งแต่พี่ๆเข้าในบ้านมา เขาก็จะขู่แบบนี้ค่ะ แม่กิ่งก็เลยเอาเข้าไว้ในกรงก่อนเนาะ สำหรับสตัง พี่เข้ามาเที่ยวเฉยๆลูก พี่เข้ามาเที่ยว เมื่อก่อนพี่ๆเขาก็อยู่ในนี้นะลูกนะ เมื่อก่อนพี่ๆเขาก็อยู่ในนี้ ให้พี่เขาอยู่ด้วยนะลูก ทองสร้อยเดินสำรวจนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็แต่ละคนค่ะ นั่งมองพี่ๆเขาสำรวจบ้าน นั่งมองพี่ๆเขาสำรวจบ้าน เอ้า แล้วใครล่ะเนี่ย อุ้ยนั่งมุทูมุทูเนี่ย สายฟ้าเองครับ เมื่อคืนแม่กิ่งต้องเอาเข้าไว้ในกรงเลยนะคะสำหรับสายฟ้าเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขายังไม่คุ้นชินกลิ่นค่ะ เขาก็จะร้องเหมือนเหมือนอย่างสตังเนี่ยค่ะ ก็จะร้องแบบนี้แหละ ก็เลยเอาเขาไว้ในกรง แต่พอเช้ามาเนี่ยค่ะ เช้ามาปล่อยออกมาก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็เข้ากับพี่ๆน้องๆได้ค่ะ เขาก็อยู่กินข้าวด้วยกันอะไรพวกนี้ได้ค่ะ อ่ะทองชุกทองชุกดำน้อยของเรานะคะ ดำน้อยก็อยากมาเที่ยว ทองอินให้พี่ทองสุกอยู่ด้วยนะลูกนะ ให้พี่ทองสุกให้พี่ทิวอยู่ด้วย พี่ทิววิ่งใหญ่เลยนะคะ ทั้งพี่ทองสุกทั้งพี่ทิว เอ้า แล้วคนนี้ใครล่ะเนี่ย ฮะ อุ้ย คนนี้ใคร บุญมีครับ บุญมีก็มาโชว์ตัวครับ ไหน ไหนบุญมี บุญมีจะเดินน่ะลูก อ่ะเดินมา เดินมา เดินมาลูกเดินมา อาจ๋าเสียงอ้อน เสียงทองกวาวอ้อนแม่นะคะ อ่ะบุญมีเดินมาลูก อือ ค่อยๆเดินนะลูกนะ ไหน ไหนบุญมีของแม่มา ค่อยๆเดินลูก ค่อยๆเดินครับ ค่อยๆเดินครับ ใส่ถูกหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อุ้ย ใส่ถูกไหมเนี่ย ใส่ถูกไหม ใส่ถูกไหม ฮะ แม่ก็ใส่ไม่เป็นด้วยสิ ถูกไหมลูก มันถูกไหมเนี่ย ฮะ ถูกไหมครับ พ่อพ่อแม่ว่าบุญมีใส่ถูกไหมครับ แม่ใส่ให้บุญมีถูกไหมครับ ยืนนะลูก อ่ะยืนโชว์วันนี้ วันนี้เข้ามารวมกันนะคะ เข้ามารวมกัน อ่ะคนสวยไม่ต้อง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  ไม่ต้องไม่ต้อง ให้พี่บุญมีอยู่ด้วยนะ เออคึกคักคึกคัก ให้พี่ทองสุกอยู่ด้วยนะ ทองมณีห้ามเกเรนะลูก ห้ามเกเรนะ อยากเข้ามาเล่นกับน้องๆอ่ะลูกหอมหอมหอมเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเหอะแม่ตัวดีเดี๋ยวเหอะแม่ตัวดี อ่าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ทำอะไรพี่บุญมีได้ยังไงนะลูกเนาะ ทองมณีอย่าทำพี่นะพี่สู้ไม่ได้นะ พี่สู้ไม่ได้นะ วันนี้จะเห็นอะไรแปลกใหม่ในบ้านเรานะคะจะเห็นอะไรแปลกใหม่ในบ้านเราเนาะ เพราะว่าก็จะเห็นว่าเด็กๆหลังบ้านก็เข้ามาเล่นด้วยกันแล้วก็บุญมีก็เข้ามาเล่นด้วยค่ะ นั่งรถมาเล่นด้วย ส่วนทองหยิบของเรามาเกเรพี่เคนตะในกรงหนูมาถิ่นพี่เคนตะนะลูกแล้วหนูจะมาขู่พี่เคนตะได้ยังไง ฮะ เอาชาตูนก็ออกมาเหรอลูกฮะ อาชาตูนก็ออกมาเหมือนกันค่ะ ชาตูนมาเที่ยวบ้านพี่ๆเขา นะคะดูนะคะแต่ละคน อันนี้ยังไม่ได้ให้ทะลุออกไปทางสวนหย่อมนะคะให้อยู่แค่โซนนี้ก่อนเนาะ เปิดให้อยู่ในกลุ่มนี้กันก่อนในอยู่ในกลุ่มในโซนนี้กันก่อนค่ะ ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยทำความรู้จักกัน ทองหยิบครับลูกทองหยิบไม่เอาลูกพี่เคนตะเขาอยู่ในกรงนะ ก็จะมีบางคนที่เข้ากันได้บางคนก็เนี่ยค่ะก็จะมีขู่เกเรกัน คนไหนที่ยังเข้ากันไม่ได้เราก็จะแยกไว้ก่อนค่ะแยกไว้ก่อนเนาะ แม่ก็ยังไม่ได้ล้างถ้วยล้างชามนะคะพอดีก๊อกน้ำเสียก็เลยให้ ให้ซ่อมอยู่พอซ่อมเสร็จก็เลยยังไม่ได้ล้างก็เลยมาถ่ายคลิปให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก่อน เออ สำรวจกันพอยัง ฮะ มองของเรานะคะมองก็ตื่นเต้นเหมือนกัน มีเข้ามาแล้วก็วิ่งออกไปมองก็จะไม่ค่อยอยู่ในนี้นานค่ะ ไม่ค่อยอยู่ในนี้ในบ้านนาน สตูลของเราค่อยๆย่องค่อยๆย่องอะแกล้งน้องแกล้งน้อง แกล้งน้องมามาเข้ามา เร็ว กล้ากลัวกลัวคนสวยของเราค่ะ ทองหยิบลูกทองหยิบไม่ต้องไปยุ่งกับพี่เคนตะเลย ฮะ ไม่เอาลูกไม่เอา พอได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันก็กลัวนะคะคนสวยสตูลของเรา รีบวิ่งเข้ามา อ่ะสองพี่น้องทำอะไรกันบนหลังกรงฮะ ฮะ ฮะ สองพี่น้องเนี่ยทองกวาวกับทองสร้อยค่ะ แมวเปิดของเรานะคะแมวเปิดสองคนสองพี่น้อง ทองกวาวกับทองสร้อยนะคะ อันนั้นปล่อยให้ทะเลาะกันไปค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าคนหนึ่งอยู่ในกรงคนหนึ่งอยู่นอกกรงเนาะ ตอนนี้ดูความสวยงามของแมวเปิดของเราก่อนค่ะ ดูความสวยงามของแมวเปิดของบ้านเราก่อน ไม่เอาลูก นอนสบายอารมณ์เหรอลูกฮะ สายฟ้าของเรานอนอย่างสบายอารมณ์นะคะ พี่ทิวอยากเข้ามาพี่ทิวต้องไม่เกเรนะลูกนะ ดูซิบุญมีก็เข้ามาเหมือนกัน บุญมีก็มายืน ยืนดูดูดูพี่ทิวอ่ะลูกฮะ บุญมีก็เพิ่งจะได้ยืนดูวันนี้วันแรกนะลูกนะ ยืนดูพี่ทิวเข้ามาเล่นในบ้านรู้ไหมครับ ตอนนี้ทองทิวนั่งอยู่ที่ตักแม่กิ่งนะคะมีมีเกเรกับน้อง แม่ก็เลยเอามาอุ้มไว้ค่ะเอามาอุ้มไว้ แต่ส่วนคนอื่นยังไม่มีปัญหาค่ะทองสุกทองกวาวทองสร้อยเนาะ มีแต่น้องๆที่บางคนน้องเล็กเขาไม่ค่อยคุ้นชินเขาก็จะมีแบบว่า มีขู่คำรามกันค่ะแล้วก็วันนี้ตัวตึงของเราน่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ตึงเลยค่ะตัวตึงของเราวันนี้ไม่ตึงเลย น่ารักมากๆ เดี๋ยวบุญมีเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะค่อยๆฝึกน้องไปค่ะค่อยๆฝึกไปเนาะ ฝึกให้นั่งบ้างนอนคว่ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีตอนนี้ยุ่งยุ่งอยู่ ยุ่งยุ่งอยู่ก็เลยยังไม่ได้เตรียมพร้อมสักเท่าไหร่ก็เลยเอาแค่ว่าให้น้องลองยืนดูก่อน ให้น้องลองลองยืนดูก่อนนะคะ นะพี่ทิวนะ พี่ทิวห้ามเกเรนะลูกนะ เนี่ยพี่ทิวอยู่กับแม่พี่ทิวต้องห้ามเกเร คนเก่งของแม่เนี่ย ดำน้อยของเรานะคะดำน้อยของเราทองสุก ทองสุกออกสำรวจ ส่วนมองมองน้องจะไม่ค่อยเข้ามานะคะ เวลาแม่กิ่งเปิดประตูให้มองก็จะไม่ค่อยเข้าเพราะว่าเขาจะคุ้นชินถึงเข้าก็แป๊บแป๊บ แล้วก็รีบวิ่งออกไปอยู่ที่ที่เขาเคยอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่คุ้นชินเนาะ ไม่คุ้นชินในบ้านสำหรับมอง แต่กลุ่มนี้เขาเคยอยู่มาก่อนค่ะเมื่อก่อนตอนที่แม่กิ่งยังแมวไม่เยอะ กลุ่มนี้ห้าพี่น้องเนี่ยเขาจะอยู่ในบ้านมาก่อน เขาถึงค่อยได้ออกไปอยู่โซนหลังบ้าน ไม่ดมหางพี่บุญมีนะลูกทองสุกไม่ดมหางพี่บุญมีนะลูกนะ ครับครับพี่ทิวครับ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ วันนี้เป็นคลิปที่ให้พ่อพ่อแม่ได้เห็นได้ดูและละลานตาเนาะ ว่าวันนี้เรามีทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาในคลิปของเรา ได้พาลูกๆมารวมตัวกันแล้วก็ให้บุญมีได้ลองหัดยืนดูบ้างค่ะ บุญมีลองหัดยืนดูบ้าง เดี๋ยวก็จะค่อยๆฝึกไปค่ะทีละขั้นทีละเล็กทีละน้อยเนาะ ยังไงก็คอยรับดูรับชมพวกเราต่อนะคะแต่คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ